ทีนี้มีการจับโป๊ะกันกลางสภาด้วย
ค่ะ
คือคุณหมอชลน่านเนี่ยอภิปรายว่านโยบาย30 บาทรักษาทุกที่เป็นนโยบายที่ทำในยุคตนเองเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
นี่
นะในขณะที่ ข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
นายอนุทินสมัยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
อืม
ได้ริเริ่มมาตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อา
ไอ้เรื่อง30 บาทรักษาทุกที่เนี่ย
ค่ะ
ย้ำนะ30 บาทรักษาทุกโรคเกิดในยุครัฐบาลนายกทักษิณชินวัตร
เออ ใช่
แต่หลังจากนั้นทุกรัฐบาล ไม่มีรัฐบาลไหนยกเลิกเลยมีแต่ทำให้ดีขึ้น
ค่ะ ไปปรับปรุง
เพิ่มงบเหมาลายหัว
อืมครอบคลุมมากขึ้น
เพิ่มชนิดของสิทธิประโยชน์ชนิดของยาเข้าถึงได้มากขึ้น
ค่ะ
ทุกยุคโดยเฉพาะในยุคลุงตู่งบรายหัวเพิ่มเยอะสุดในยุคลุงตู่นายกแล้วตอนนี้ตอนนั้นรัฐมนตรีสาธารณสุขก็คือนายอนุทินชาญวีรกูล เป็นรัฐมนตรีช่วงปี
ค่ะ
63แล้วในยุคนั้นแหละปี 63นั่นแหละ ที่มีการ ยกระดับบัตรทอง4บริการสู่หลักประกันสุขภาพยุคใหม่
ค่ะ
มีดำริเริ่มต้นทำตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
อืม
แล้วนี่คือข่าวเก่าทีนี้
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี่คือแบนเนอร์ของสปสช.
ค่ะ
30 บาทรักษาทุกที่คนไทยต้องเป็น VIP ทุกโรงพยาบาล
อืม
อันนี้ตั้งแต่สมัยคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะ
ยุครัฐบาลลุงตู่ด้วย
คำนี้
ค่ะ เออ
30 บาทรักษาทุกที่
เออ
นี่คือคำพูดที่มีตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกลุงตู่โดยนายอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขขณะนั้น
ค่ะ
แล้วคุณหมอชลน่านเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขตอนไหน
<chuckles>
คุณหมอเป็นตอนไหน
เป็นช่วงสั้น ๆ นะ
เป็นหลังจากนี้
เออใช่
เป็นหลังจากลุงตู่
ค่ะ
แต่คุณหมอนี่พูดเหมือนกับคุณหมอมีประตูโดเรมอน ทะลุมิติเวลา ฉันทำก่อนแต่เนี่ยเขาพูดตั้งแต่
อา
ก่อนที่คุณจะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอีก
ใช่ ๆ
นะ
ค่ะ
แล้วไม่พูดเปล่าในเว็บไซต์ข่าวของสปสช.
ค่ะ
ในเว็บข่าวของสปสช.นี่คือพาดหัวข่าว อนุทินย้ำรัฐบาลใส่ใจสุขภาพของประชาชนเต็มที่
อืม
ลั่น30 บาทรักษาทุกที่
ค่ะ
คือภาค2ของ30 บาทรักษาทุกโรค
เออ
นั่นคือข่าวในเว็บสปสช.เผยแพร่เมื่อพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 มีวันที่ขึ้นให้ด้วย
ค่ะ ปี 63
เพราะฉะนั้นอย่าให้ใคร ย้อนเวลาหาจินซี
<laughs>
นะหรือว่าดูหนังใน Netflix เยอะไปอะไรนะที่ดังๆตอนนี้
เออ อยากย้อนเวลา
เมนูพระราชา
พระราชาเกาหลีอะนะเออ
นั่น คุณหมอชลน่าน เคมกลางสภาเลย
คุณหมอมาหลังนี้
ย้อนไปฟัง
ค่ะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขชื่อนายอนุทินตอนนั้น
ค่ะ
พูดไว้เมื่อปี 63
ค่ะ
30 บาทรักษาทุกที่ คนไทยต้องเป็น VIP ทุกโรงพยาบาล เราควรจะต้องกำหนดอย่างนี้ป่ะ พอบอกว่าคนไทยต้องเป็น VIP ทุกโรงพยาบาล คำนี้มันจะ เป็นแรงผลักดัน ผมไม่อยากใช้คำว่ากดดันนะ ให้เป็นแรงผลักดันให้กับผู้บริหารโรงพยาบาลทุกคนครับ ผู้ป่วยต้องเป็น VIP ทุกโรงพยาบาลแปลว่าอะไร ไปทิ้งขว้างเขาไม่ได้นะ
เนี่ย
อืม
นี่คือการพูดเมื่อปี 2563 เพื่อให้เตรียมสำหรับปีงบประมาณ 64 นะโดยรัฐมนตรีสาธารณสุขชื่อนายอนุทิน
3 ค่ะ
30 บาทรักษาทุกที่ นะแต่ปรากฏว่าในสภาเมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านบอกว่าอันนี้เกิดยุคผม
ค่ะ
30 บาทรักษาทุกที่
ค่ะ
ช่วงที่มาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
เออ
นะ ความจริงก็ดังที่ท่านผู้ชมได้ฟังกับหูเห็นกับตา
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ในที่ประชุม นายกอนุทินเนี่ยก็เลยชี้แจงในที่ประชุมเมื่อวานนี้ครับ นี่คือการชี้แจงกลางที่ประชุมทีนี้30 บาทรักษาทุกที่อนุทินครับไม่ใช่ชลน่าน
<chuckles>
เนี่ย
ว่าการกระทรวงสาธารณสุข30
ชัดเจน
บาทรักษาทุกที่อนุทินครับไม่ใช่ชลน่านผมทำมาตั้งแต่สมัยผมอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข4 ปีครับผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในการทำงานของรัฐมนตรีหลายสิบท่านที่ผ่านมาผม ได้ ใช้เวลาทั้ง4 ปีประสานงานกับทางสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ทำเรื่องทั้งฟอกไตฟรี ทั้งหมดซึ่งก็เสียดายมากว่ารัฐบาลชุดที่แล้วทั้งหมดเนี่ยออกไปเป็นฟอกไตฟรีบางส่วนใน4 เดือนนี้ผมจะเอากลับมาแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะต้องทำให้ผมเห็นภายใน2 เดือนไม่งั้น ผมต้องไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ
อืม
นี่ฮะ
ค่ะ
นี่คือคำชี้แจงเมื่อวานนี้เราก็เลยนำข้อมูลหลักฐานมาเพิ่มเติมให้เห็น
ค่ะ
ว่า คำพูดเนี่ยมีหลักฐานอะไร นะนโยบาย30 บาทรักษาทุกที่ฟอกไตฟรีทั้งหมด ผมเป็นคนทำสมัยอยู่กระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่ชลน่านและรัฐมนตรีคนปัจจุบันต้องนำกลับมา
อา
ก็คือฟอกไตฟรีทั้งหมด
เออ จำได้ๆ
แต่ว่าสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ย
ไม่มี
ฟอกฟรีบางส่วน
เออ
นะแต่หลังจากนี้ต้องเอากลับมาภายใน2
ค่ะ
เดือน
ภายใน 2 เดือนฟอกไตฟรี
ถ้าทำไม่ได้จะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเอง โอ้ลูกคุณสติพร้อมพัฒน์หนาวเลย
<laughs>
<laughs> แต่มันควรทำไงเป็นประโยชน์กับชาวบ้านไง
ใช่ ๆ
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือประกาศกลางสภา
อืม